สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ พามารับชมงานลูกรังกันบ้างท่านผู้ชม ดูดีครับ ตั้งรับโกเบโก้ SK 200 Super XM รับหน้าที่ตักลูกรังท่านผู้ชม บังคับ control โดยอาจารย์เปียกครับ ทีมงานมาจากไหนเนาะยูดีนี่ สุรินทร์อมรวัฒน์ท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้ายูดีสุรินทร์อมรวัฒน์ น่าจะมาจากสุรินทร์ท่านผู้ชมนี่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ งานนี้อีกยาวไกลท่านผู้ชม งานขึ้นถนนสี่เลนที่โนนดินแดง ช่วงนี้ก็ ฝนซาซาลงก็ต้องรีบเร่งท่านผู้ชม มาดูเจ้ายูดีกันหน่อยท่านผู้ชมนี่ ยูดีเขาแรงอยู่แล้วนะ โอ้ เอาเรื่องครับ